อ๋อตุน แล้วทีนี้ หน่วยละ7 บาท ไม่7นะคะ ว่าเริ่มต้นของประปาก็10 บาท แม่เป็นหอพักเหมือนกัน เป็นหอพักมีแม่
ถูกต้อง เพราะนั้นใบแจ้งหนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประปานี่ครับกำลังมาตรวจสอบและแก้ไขปัญหาอยู่อันนี้นะครับ
ครับผม เพราะพรชัยบ่
ครับอย่างนี้ครับ คือเรื่องเนี่ยมาตรของผู้ใช้น้ำรายนี้นะครับ
ครับ
คือมาตรตัวนี้ครบรอบแล้ว มาตรจริงๆเนี่ยมันอ่านได้ 9,999 หน่วย
ครับ
คราวนี้พอครบรอบปั๊บเนี่ยเรื่องที่หนึ่งมาตรครบรอบแล้วเนี่ย เรื่องที่สองก็คือบริษัทที่รับจ้างอ่านมาตรเนี่ยเขาเปลี่ยนคนอ่านมาตรใหม่ก็ไม่ทราบว่ามาตรตัวนี้ครบรอบแล้ว
ครับ
พอไปดูตัวเลขที่ขึ้นปั๊บเนี่ย
ครับ
มันก็จะต้องเริ่มหนึ่งใหม่เนี่ยไม่ใช่ก็ไปเอาไปลบจากตัวเลขเก่าซึ่งจะต้องตั้งตัวเลขใหม่นะครับ
ครับ
กลายเป็นช่องว่างที่มันผิดพลาดในการอ่าน
ครับ
ครับเรื่องที่สามก็คือ เจ้าหน้าที่คนที่ไปอ่านมาที่บริษัทที่รับจ้างอ่านมาเนี่ยครับก็อ่านแล้วเขาก็รู้แล้วว่า เงินค่าใช้น้ำเป็นล้านกว่าบาท 1,090,000ก็คงไม่ใช่ละเขาก็บอกกับเจ้าของบ้านว่าการอ่านมาเนี่ยผิดพลาดเขาก็ขอ
คงไม่ใช่ ครับ ครับ
เขาไม่แจ้งบิลเขาจะกลับมาเพื่อจะ
ครับ เอามาตรวจสอบ
มาตรวจสอบ
ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วจะได้แก้ไข
ครับ
คราวนี้ระหว่างที่เขาเดินกลับมาเนี่ยบิลยังไม่ได้แจ้งหนี้เนี่ย
ครับ
เจ้าของบ้านก็เลยเดินตามมาว่าขอดูบิล
ครับ
แล้วเขาก็เลยถ่ายรูปไป
ครับ
ก็มีแค่นี้ครับจริงๆเรายังไม่ได้แจ้งบิลเราเข้าใจแล้วว่าผิดพลาด